โอเคครับ ขึ้นมาถึงแล้วนะครับซำแฮก ซำแรกนะครับของภูกระดึง อ๋อ นี่นะครับ คนก็จะมาพักเหนื่อย แถวนี้นะครับ บอกว่า แตงโมที่ ซำแฮกนี้อร่อยที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ นี่ครับ
แตงโมเย็นๆหวานๆครับผม <laughs> สีเหลืองสีแดงค่ะ
เขาบอกว่าแตงโมที่นี่อร่อยที่สุดใช่ไหมครับ
ค่ะลองหรือยังคะลองหรือยัง
โอเค
ลองก่อนนะ
ก็จะมีขาย อันนะครับ แม่ค้าที่นี้ยิ้มแย้มแจ่มใสมากๆนะครับ มีบรรยากาศนะครับ ซำแฮก โอเค เราไม่ต้องเอาอะไรมาครับเอาเงินมาอย่างเดียวมีของกินเพียบ
แข่งนอกไม่ได้ดิแข่งนอกไม่ได้ ผมว่ายังไงไหม
ใช่ น่ากินมาก
ดูได้นะคะ เป็นยาดมน้ำมันเมืองไฟฉายซอฟเจลมีนะจ๊ะ
นี่ก็จะเป็นขายเสื้อผ้า ที่ระลึกนะครับ
ไม่ชอบก่อนได้จ้า
เสื้อสวยดีเดี๋ยวลงมานะครับ
เสื้อเราก็มีหลายราคานะคะเริ่มต้นที่ตัวละร้อย
อืม แล้วก็ นี่เลยนะครับ บรรยากาศซำแฮก มีขายทุกอย่างนะครับ ซื้อได้เลย
แขนยาวแขนสั้นแขนกุดจ้า
สวยมากนะครับเนี่ย
แล้วพักก่อนค่ะคุณ การว่างๆจ้า ข้าวก็มีค่ะ
เด็กน้อย ว้าว มะเฟือง แตงโมนะครับ เย็นๆร้านดอกอ้อ <laughs> นี่นะครับไอติมก็มีนะครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวสนุกมากนะครับ ต้องมีเสียงเพลงนำทางครับทุกคน